โอเค สวัสดีครับผม ก็วันนี้มา ทดสอบตลาด โอ ที ซี วันธรรมดากันอีกรอบแล้วกันนะครับ นั่งดูข่าวดูไปดูมา รู้สึกท้อเลยว่ะ หาดใหญ่ หาดใหญ่กำลังจะตายจริงๆเนี่ย โอเค ก็พยายาม อ่านกราฟให้เก่งๆแล้วกันนะครับผมก็มา มาลุ้นกัน ขอสักสองสามออเดอร์แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ขายทุกอย่างที่ขายได้ครับแท่งห้านาทีเนาะมาดูกันว่าจะรอดไหม อย่างน้อยผมก็หวัง ว่ามีทางนี้แหละทางเดียวที่จะพอพยุง ผู้คนให้อยู่รอดปลอดภัยกันได้นะครับ โอเคปล่อยไปออเดอร์แรกครับ ไฟกระพริบเลยก็คือมันมีแรงขายส่งลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มันทะลุพวก ตำแหน่งแนวรับตรงนี้นะครับลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเล็งเอาไว้ว่ามันน่าจะมีโอกาสลงมาหาตรงแนวด้านล่างนะครับก็เลยกดซื้อลงตาม
ออเดอร์นี้ที่ซื้อไป
ตามแรงขายมานะ
ดู
ภาพรวม
โอเค
ภาพใหญ่นะครับ แล้วก็ ตีเส้น trend line ไว้สองเส้นนะครับแล้ว
ไปกันต่อครับออเดอร์ที่สอง
เห็นแท่งเนี้ย นะครับมันเบรกลงไปเรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บใช้ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับยืนยัน confirm นะครับในการกดนะครับให้กราฟกดตามกราฟนะครับไม่ไม่ฝืนไม่สวนนะครับ
ตำแหน่งนี้โอ้ เจอแนว
มาลุ้นกันว่าจะรอดไหมนะครับผมถ้าหากว่ากราฟมันวิ่งลงมาแตะเส้น grid ก่อนแล้วก็เกิดการ reject ขึ้นไปสองสาม
ตลาด โอ ทีซีไม่ค่อยอยากจะสวนเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเจอแนวดีๆยืนยันแนวเรียบร้อยก็
รอบเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปปิด อ่าเป็นแท่งเขียวได้เหมือนกันนะครับ หาตำแหน่งปลายไส้เอาแต่เนี้ยคือมอง time frame ใหญ่นะครับมองว่ากราฟมันจะไหลต่อนะครับเพราะ
แต่รูปแบบเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เอาจริงๆเนี่ยพอมันหลุด
บ่งบอกถึงแรงขายนะครับ
แนวตรงนี้ลงมาได้เนี่ย หลุดลงมาได้นะครับมันก็จะมีแนวรับ
มันมันเป็นการสะสมแรงครับเป็นการสะสมแรงตรงนี้
ด้านล่างค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับแต่ว่านี้ผมยังไม่ได้ดูย้อนหลังนะครับว่า
แล้วก็แท่งนี้เบรกลงมานะครับแล้วก็มีการ
pullback ขึ้นมามีการ test แนวเรียบร้อยนะครับ
เอ่อมันจะลึกแค่ไหนหรือว่ามีตำแหน่งตรงนี้มันก็เลยลง
แท่งนี้สกัด นะครับไว้บ้างหรือเปล่าเนาะ ดูย้อนหลังไปเนาะ
ตรงนี้มันก็เลยลงยาวมา
โอ้ก็มีแนวต้านอยู่นะแต่แท่งแท่งถัดไปเนี่ยถ้าหากว่ามันลงยาวจนเกินไปเนี่ยก็
มีแนวต้านอยู่มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้อยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าราคาที่เราจะซื้อขึ้นนะ
แต่อย่างน้อยแนวต้านก็มีโอกาสที่จะ ทะลุลงมาถ้าจะกลายเป็นรับใหม่เนาะ บริเวณในโซนแนว
โอเคลุ้นกันเหลืออีกสองนาทีครับ
แนวรับตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวตั้งกระดิ่งเอาไว้ มาลุ้นกันมาดูกัน แรงขายยังคงดีอยู่นะเนี่ย ออเดอร์แบบนี้สวนลำบากครับแนวก็ไม่เห็นนะครับ แนวก็ไม่เห็นแต่ว่าแรงซื้อมันเข้าตอนตอนปลายไส้เนี่ยถ้าเราจะซื้อขึ้นก็ ปลายไส้ของแท่งก่อนหน้าเลยนะ แต่คงไม่ไหวนะครับเพราะว่าลงมาลักษณะอย่างนี้นะครับผมก็มีโอกาสรอดนะครับโอ้มีรีเจ็คตามที่คาดการไว้พอดีเลย
โอเคถ้า แรงขายเขาค่อนข้างรุนแรงถ้าจะซื้อ เป็นตัว M เรียบร้อย
แต่หวังว่าคง เวลา เวลาน่าจะ น่าจะพอนะครับให้มันปิดแท่งแดงได้ ชุดนี้น่าสนใจนะครับ
ถ้ามันขึ้นไปเร็ว กว่านี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ
โอ้แรงซื้อเข้าตอนท้าย
ถ้าเป็นตัว
มีเสียวนะครับ ตัว M ลักษณะอย่างนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มีการกลับตัวซะมากกว่านะครับแต่ว่าเขาจะอ้างอิงตัวนี้หรือเปล่าแล้วก็มา ใช้แนวรับตัวนี้แทนนะครับ ว้าว แรงขาย จะยอมเหรอ แรงขายจะยอมเหรอ แปดวิครับ สาม สอง หนึ่ง โอเค แรงขายยังคงพออยู่นะครับผมจากการที่มัน ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่เลยนะครับผมชุดใหญ่ไม่ได้อยู่นะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ จุดนี้น่าจะทะลุนะอืม อืม ขอราคาด้านบนสิ ว้าว แรงซื้อเขายังมีอยู่นะครับแต่ว่าผมเล็งว่ามันจะลงนะครับ โดยใช้ พวกนี้นะครับในการกดลงนะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยผมมองว่าถ้ามองกดไปแล้วแต่ว่านะ ถ้าให้ดีเนี่ยรอราคาด้านบนที่ปลายยอดนี้เลย
เทรนใหญ่เป็นเทรนขาลง
จะปลอดภัยกว่านะเนี่ย โอ้ เอส เอ็ม เอ ห้าก็
แท่งนี้เบรกลงมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแท่งยืนยันกัน
โค้งรับเรียบร้อย เอส เอ็ม เอ โค้งรับเรียบร้อยเลย
เนื้อติดไส้ก่อน ตีเนื้อตีไส้เรียบร้อย
แรงซื้อแรงครับ
เสร็จคราวนี้
เป็นแท่งส่งกราฟขึ้น
เอ่อเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยืนยันหรือว่ามันจะลงไปเลยนะครับ
ถ้าถึงเส้นปิดเดี๋ยวกดอีกอีกทีหนึ่งนะ
เพราะว่าแท่งนี้มันเบรกลงมาเรียบร้อยนะครับ
โอ้ ขึ้นแรงไว้ไม่เอาดีกว่า
อืม แท่งนี้เบรกลงมาเรียบร้อย
อืม
แท่งนี้เนี่ยถ้าว่าปิดเขียวแล้วก็มีการยืนยันแนวน่าสนใจเนาะ
อืม แรงเกิน
หรือจะปิดเป็นแดงโดจิแท่งเล็กก็น่าสนใจนะครับ
อ๋อ ทำไมถึงกดอ่ะ เออ ผมเห็นมันกดลงมาหน่อยนึงนะครับก็เลยก็เลยกด
ตั้งกระดิ่งเอาไว้นั่นไง แนวรับนี้ใช้ได้นะครับแต่ตำแหน่งราคาเราเนี่ยมัน
แต่ว่าถ้า แรงแรงซื้อเข้าค่อนข้างแรงแบบนี้ มันเป็นไปได้ยากมากนะถ้าจะมาปิดเป็นแดงนะครับ
มันสูง มันห่างแนวเกินไปนะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อลงได้อย่างเดียวนะครับแต่ก็ จะซื้อลงมาก็เสี่ยงครับ
โอเคปล่อยไปแล้วนะครับตอนนี้ก็
รอลุ้นลงมาก็เสี่ยงเพราะว่า เอ่อแรงขายเอ้ยแรงซื้ออ่ะที่เข้าแท่งก่อนหน้านี้ค่อนข้างรุนแรงครับผม
มาลุ้นกันว่าจะปิด แบบไหน
อืม มาดูย้อนกลับอีกทีหนึ่งเอาเรื่องเหมือนกันครับ
อืม
โอเค
มาดูย้อนกลับอีกทีเอาเรื่องเลย
เอส เอ็ม เอ ห้าใกล้เกินไป ชุดนี้เบรกมาเรียบร้อยตามตามที่คาดการณ์นะครับ break trend line ออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็มันยาวแท่งมันใหญ่ยาวเกินไปนะครับสวนก็ไม่ได้ลงก็กลัวมันจะกลับ เนี่ยเป็นแบบนี้
แนวเอาอยู่ไหม
รู้เหมือนกัน
อืม พอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้อยู่
ชุดนี้สวยนะ double M ป้าบ ป้าบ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 เป็นตัว M นะครับ ตำแหน่ง
โอ้
ใช้ข้อมูลของ
เหมือนจะดีนะ
ตำแหน่งนี้ได้ครับผมก็คือ จะเป็นลักษณะนี้เลย
เทลงมาลูก
มันจะวิ่งในกรอบราคากรอบนี้
แสดงว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาตีแนวกัน
ตำแหน่งแรก เรารีบซื้อไป
แนวรับตรงนี้น่าสนใจครับ เดี๋ยวรอให้กราฟวิ่งลงมาถึง
อืม มันเป็นไส้นำร่องไปแล้วครับโอกาสที่จะขึ้นไปมีมากกว่าลงแล้ว
ถ้าแท่งแดงแท่งนี้เป็นแท่งใหญ่นะแล้วก็ตรงนี้เป็นแดงในแดงนะครับหรือแดงในไส้มันนะครับผมก็กราฟมีโอกาสขึ้นนะครับ
โอ้ขายแรงอยู่ครับ ขายแรงอยู่ครับมีลุ้นมีลุ้น
พีเจถึงตำแหน่งที่เราตั้งกระดิ่งเอาไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการ
มีลุ้น ขอแรงขายตอนท้ายสิ
reject เกิดขึ้นนะครับมีการกดราคาลงมานะครับ ก็บ่งบอกถึงแรงขายยังคงเข้าอยู่นะครับ
มีลุ้นนี่ฟ้าโอ้ แต่ถ้ามันอยากขึ้นไปรอบนี้แท่งนี้ถ้าปิดเขียวก็มีโอกาสแพ้ทั้งสองตำแหน่งนะอืม โอเคขายเทลงมาแล้ว ขายเทลงมาแล้ว โอเค ทะลุ trend line ลงมาครับ
ลงมาไกล
ถ้าทะลุ trend line ลงมาได้ก็มีโอกาสรอดมากกว่านะครับ
ลงมาไกลมาก เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกัน
อืม trend line อืม
แท่งนี้
trend line นี้เอาอยู่โอเคทะลุลงมาแล้ว
ชุดนี้ใช้ข้อมูลเก่าได้อยู่เมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ไม่พุ่งขึ้นไปแรงๆนะ
ชุดนี้ยังใช้ข้อมูลเก่าได้อยู่นะครับถ้าเราเอามาอ้างอิงนะครับ แล้วก็เบรกลงมา
โอเคปิดซะสวยเลยเว้ย อ่าโอเค
แท่งนี้จริงๆผมมองว่าพัก
ก็ออเดอร์นี้เนี่ย
แล้ว
จุดแรก